ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกระผมเท่านินจาพารวยนะครับครับวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันสูตรนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับสิบหน่วยบนนะครับ สูตรเด่นสิบหน่วยบนนะครับสามตัวมาตัวสองสูตรนะครับเอามาไว้แบ่งปันกันตรงนี้นะครับท่านใดสนอกสนใจก็ขอเชิญทางนี้นะครับกับสำหรับท่านสมาชิกใหม่ เอฟ ซี ใหม่นะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามมาไว้นะครับกระผมนะครับช่องเท่านินจาพารวยนะครับครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อจะทันเหตุการณ์นะครับรวดเร็วทันใจก่อนใครนะครับผมลงปุ๊บเห็นปั๊บเลย <laughs> อ่ะครับมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้นะครับจะมา แบ่งวิธี ชนสูตรเด่นสองสูตรนะครับเป็น เด่นสิบหน่วยสามตัวมาตัวนะครับผมเห็นว่ามันเดินดีครับเห็นว่าเดินดีก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะครับขอเชิญนะครับมาชมกันเลยครับ ครับก่อนอื่นก็ ฝากคำเตือนก่อนนะครับครับ <coughs> ขอทานอภัยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำขึ้นนะครับเพื่อเป็นสถิติย้อนหลังนะครับ สถิติย้อนหลังนะครับเป็นสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับ ครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมทุกๆ ครั้งนะครับมันเป็นเพียงการย้อนหลังทางสถิติสูตรนะครับสูตรคิดค้นหาตัวเลขนะครับตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับวันนี้จะนำเสนอชุด เลขเด่นบนนะครับท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับครับมันมีอยู่สองสูตรมาดูกันนะครับว่างวดนี้นะครับงวดที่จะถึงนี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มันจะติดมาให้เราเห็นหรือไม่นะครับมาชมกันนะครับ เอ่อ ทานอภัยนะครับ นะครับนี่ครับ งวดสามเก้าห้านะครับ ติดห้านะครับอันนี้ได้หนึ่งสามห้านะครับออกเก้าห้าได้แปดศูนย์สองออกศูนย์เจ็ดนะครับได้แปดศูนย์สองอีกออกศูนย์สามนะครับได้หนึ่งสามห้าออกสามแปดนะครับ ได้ศูนย์สองสี่ออกสองสองนะครับได้แปดศูนย์สองออกเจ็ดศูนย์นะครับ ได้เจ็ดเก้าหนึ่งออกแปดเจ็ดนะครับ ได้สองสี่หกออกเจ็ดสองนะครับ ได้เจ็ดได้เก้าได้หนึ่งออกเจ็ดเก้านะครับได้ศูนย์ได้สองได้สี่ออกเจ็ดสองนะครับ ได้สี่ได้หกได้แปดออกหกหนึ่งนะครับได้สามได้ห้าได้เจ็ดออกหนึ่งเจ็ดนะครับครับมันเป็นสูตร เก่านะครับผมใช้มาหลายงวดแล้วแต่ผมก็ลืมเอามาแบ่งทุกทีนะครับ หยิบไว้บางทีคัดไว้แล้วก็ลืมนะครับวันนี้ได้โอกาสครับมาเปิด มาเปิดแบ่งปันท่านเลยนะครับครับ งวด ห้าหนึ่งเจ็ดก็สามห้าเจ็ดนะครับออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับครับแล้วก็มางวดศูนย์สองสี่นะครับมันก็ออกเจ็ดสองห้านะครับมันจะเป็นเฉพาะสิบหน่วยครับผมสังเกตมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ส่วนนี้ผมใช้มาประมาณ เจ็ดแปด งวดแล้วนะครับผมใช้จริงแปดงวดเก้างวดผมลืมครับว่าจะหยิบมาแบ่งปันก็ลืมทุกทีครับวันนี้ได้จังหวะครับแบ่งปันเลยครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมามันออก สองหกหนึ่งนะครับนี่ครับอยู่นี่นะครับได้สองสี่หกนะครับสองสี่หกนะครับ แล้วทีนี้มาดูตรงนี้ครับสูตรนี้นะครับมันจะเป็นคู่ขนานมานะครับอย่างงวดนี้นะครับมันออก อ่าสองเจ็ดสองนะครับอันนี้ติดสองนะครับสูตรนี้มันก็จะติดสองนะครับ นี่ครับติดสองนะครับ งวดนี้มันออกห้าเจ็ดเก้านะครับอันนี้ติดเจ็ดติดเก้าอันนี้ติดเก้านะครับ เนี่ยครับสองสูตรนี้มันใช้ได้อยู่นะครับผมมองดูแล้วนะครับแต่ว่าต่อไปมันจะเดินหน้าหรือไม่เราก็อันนี้ก็ไม่รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงสถิติที่เราค้นคิดขึ้นมานะครับย้อนหลังไปตามหลักการนะครับทางสถิติตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับขอท่านสมาชิกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจงใช้ดุลพินิจนะครับจงใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการนำข้อมูลไปใช้ทุกๆครั้งด้วยนะครับใช้สตินะครับเพราะว่าสูตรทุกสูตรเดินมาดีมันก็มีวันผิดอันนี้ผมพูดตามความเป็นจริงนะครับครับพูดตามความจริงเลยครับคนเล่นสูตรคนคิดสูตรย่อมรู้แก่ใจดีนะครับเดินมานานแค่ไหนยิ่งเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นก็ เรารู้แล้วครับว่ามันเดินมาดีแต่เราไม่รู้มันจะหลุดวันไหนแค่นั้นเองนะครับ งวดนี้นะครับมันออกเก้าเจ็ดสองนะครับงวดนี้ครับอันนี้ติดสองนะครับอันนี้ก็ติดสองนะครับ เสร็จแล้วงวดนี้นะครับมันออกแปดหกหนึ่งนะครับ อันนี้สี่หกแปดมันติดหกอันนี้ติดหนึ่งนะครับแต่แต่สองฝั่งนี้มันจะติดดีนะครับผมเห็นว่ามันมันกำลังเดินดีอยู่นะครับผมก็เลยรีบนำมาแบ่งปันนะครับถ้าเผื่อมันจะอยู่ให้เราอีกสักสองสามงวดนะครับ งวดนี้ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดมันก็ได้สามห้าเจ็ดอันนี้ติดเจ็ดนะครับอันนี้ติดเจ็ดอันนี้ติดเจ็ดครับตรงกันครับอันนี้ นะครับต่างคนต่างติดเจ็ดนะครับมันจะเป็นเฉพาะสิบหน่วยนะครับผมเห็นว่าสองสูตรนี้เดินเฉพาะสิบหน่วยเลยอยากแบ่งปันนะครับ อ่าเจ็ดสองห้านะครับงวดเจ็ดสองห้าอันนี้ศูนย์สองสี่ ติดที่เลขสองอันนี้ติดที่เลขห้าครับมาคนละตัวนะครับแต่ก็เข้าทั้งคู่ครับ ครับอันนี้เอาไว้เทียบเทียบนะครับมันมาคนละตัวได้ ครับแล้วงวดถัดมาออกนี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งสิงหาคมมันออกสองหกหนึ่งนะครับ มันได้สองสี่หกนะครับอันนี้ติดหกนะครับ อันนี้ติดหนึ่งนะครับนี่อยู่นี่นะครับ มันก็เข้าทั้งสองสูตรสิบหน่วยทั้งสองสูตร งวดต่อไปครับ งวดต่อไปก็คือสิบหกสิงหาคมนะครับสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่ครับมันอยู่ตรงนี้นะครับสูตรนี้ทำได้เจ็ด เก้าหนึ่งนะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับสูตรนี้ได้เจ็ด แปดเก้า นะครับท่านสมาชิกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านครับมันชนเจ็ดกับเก้านะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันจะไปต่อหรือมันจะหยุดลงเพียงเท่านี้เราไม่ทราบได้นะครับสุดแท้แต่ท่าน กองสลากท่านจะหยิบตัวไหนตักตัวไหนขึ้นมานะครับนั่นแหละครับคือการตัดสินเพราะฉะนั้นแคปเอาไว้ครับถ้าหากว่า ท่านใดสนอกสนใจนะครับสูตรแนวนี้นะครับและก็วิธีการคิดแบบนี้คือชนเด่นนะครับชนเด่นล่างชนเด่นบนนะครับชนเด่นสิบชนเด่นหน่วยผมนำเสนอให้นะครับก็แคปไว้เลยครับแคปไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีทำนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ครับเดี๋ยวผมบอกวิธีทำให้ มันมันง่ายครับง่ายๆครับอันนี้นะครับเห็นว่าง่ายๆผมใช้มาเจ็ดแปดงวดแล้ว นี่ครับดูดูตรงนี้ครับดูตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับดูตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่รางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหนึ่งนะครับ ใช้ตัวนี้ครับนี่ครับใช้เลขสองนะครับหลักร้อยครับหลักร้อยครับหลักร้อย นี่ครับมาบวกกับห้าคงที่นะครับหลักร้อยบวกห้าคงที่นี่แหละครับมันก็จะได้เท่ากับเจ็ดนะครับแล้วก็บวกสองบวกสองก็เจ็ดเก้าหนึ่งนี่ครับ ออกตามนี้นะครับตามนี้ทำตามนี้นะครับทำตามนี้นะครับ ครับส่วนสูตรนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ อ้าว อ้าวปิวไปไหนเอ้า ใครหยิบไปละลูก อ้าว ทานไปนะครับอันนี้ <laughs> หลานหยิบไปซะแล้วครับ <laughs> เตรียมไว้นะครับเอ่อครับครับไม่เป็นไรนะครับก็ขอโทษทีนะครับเอาสูตรนี้ไปก่อนนะครับสูตรนี้ไปก่อนครับแคปไว้นะครับและสูตรนี้เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับ <laughs> งวดต่อไปเดี๋ยวจะจัดให้นะครับนะครับเอาเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแคปไว้เลยนะครับท่านสมาชิกทุกท่านครับนี่แหละครับท่านใดสนอกสนใจแนวทางแบบนี้นะครับกับผมก็จะนำมาแบ่งมาแบ่งมาปันท่านแบบนี้เป็นประจำนะครับกับงวดนี้อย่าลืมนะครับสองสูตรชนกันแล้วนะครับ ชนเจ็ดกับเก้านะครับงวดนี้นะครับกับ ท่านใด สนใจก็แคปเอาไว้แล้วก็ไปนั่งทำลองลองดูย้อนหลังลองลองดูนะครับกับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเอาไว้นะครับท่านสมาชิกครับ ท่าน เอฟ ซี ครับที่มาใหม่ๆนะครับเพิ่งเข้ามานะครับกดติดตามเอาไว้นะครับครับ ต่อไปก็จะได้ทันเหตุการณ์นะครับผมลงปุ๊บเห็นปั๊บเลยนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับครับก็ขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณและก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ